เอาละครับทุกคน วันนี้จะเป็น vlog แรกนะครับ ที่เราทำกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปสนามแข่งพีระนะครับ ไปแข่งขันในรายการ อาร์ ซี ที โอเค เราได้โอกาสจากทางมิสเตอร์เบนนะครับ ก็คือเราทักไปหาเขาใน Facebook เราก็ถามเขาว่าเอออยากไปแข่งรายการ อาร์ ซี ที ต้องยังไงบ้าง เขาก็พิมพ์มาว่าขอชื่อนามสกุลเรา เราก็ถามว่า เฮ้ย เอาไปทำอะไร เราถามก่อนว่าราคาเท่าไหร่สักพักเขาบอกว่า no pay ปุ๊บ เราก็เลยบอกว่าขอบคุณครับ มันเลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้นะครับ HGR Academy X กับ Perfect สิบ นะครับ โอเค วันนี้ก่อนเดินทางนะครับ เราก็จะมาแพ็คกระเป๋ากันก่อน โอเควางไว้นี่แล้วกัน โอเค เราจะเอาอะไรไปบ้างนะครับ เราจะเอาถุงมือคู่นี้ไปนะครับ ซึ่งเป็นคู่ที่ใช้งานแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอาโม่งไป นี่ อุปกรณ์กันไฟเบื้องต้นนะครับสำหรับขับเลนแล้วก็ถุงเท้า โอเคครับ สามอย่าง นี่เลย กระเป๋าแข่งนะครับ วางลงไปแล้วก็มีชุดแข่ง อ่าทีนี้หารองเท้านะครับ เราก็จะเอารองเท้าคู่นี้ไปนะครับ สีดำนะครับ นี่ เราก็จะเอารองเท้าไปคู่นี้เลยนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ โอเคนะครับ หมวกกันน็อกนี่ก็จะเป็นหมวกกันน็อก full face แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาแฮนด์ไปด้วยอันหนึ่งนะครับผม อันนี้ข้อดีของหมวกนะครับ ก็มีการการการแข่งขันมามากมายแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น City One Make Endurance Super Endurance Super Turbo นะครับ อาร์ เอ ที นะครับ แล้วก็ล่าสุดนี่ พี ที Magnetron นะครับ ยอด หมวกแบบว่ามีแต่ความทรงจำนะครับใบนี้โอเคครับ ถัดไปเดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์ที่เราเรียกกันว่าเป็นอุปกรณ์ analysis นะครับ แรกที่เราใช้นะกันนะครับ เรียกว่า Q-Star นะ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องรุ่นเก่านะ นะครับ เราจะติดไปทั้งหมดสองเครื่องนะ เป็นเครื่อง spare นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเอาของในบ้านอีกแป๊บนึง แล้วก็นี้เป็น Q-Star รุ่นใหม่ที่บอกนะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็จะทั้งหมดยัดใส่ไปในกล่องนะครับ โอเคนะครับ เราก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยเบื้องต้นนะ คอมพิวเตอร์นะครับ พร้อมนี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางแล้วนะครับเจอกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มีบุคคลลึกลับเป็นพลขับให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ขับนะทุกคนไม่ต้องกังวล <laughs> โอเคนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ เรามานั่งกับรถสองประตูนะครับ เอช อาร์ วี เป็นไงมาสองคนนะครับ มีอะไรบ้าง หนึ่งเลยกระเป๋าแข่งนะครับ อุปกรณ์แข่งรถทั้งหมดนะครับ เตรียมมาแล้วกระเป๋า engineer ของใช้ส่วนตัวทั้งหลายนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยกระเป๋าโน้ตบุ๊กคู่ใจนะครับ อยู่ด้านนู้นโอ้เบอร์โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ เรากำลังไปพัทยานะครับ ก็กำลังจะไปจอยใน race ที่เรียกว่าเป็น RCT Thailand นะครับ ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้คือเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เป็นรายการขับ race นะครับ เราได้รับโอกาสนะครับจากทาง Perfect สิบ นะครับ ทีมสัญชาติฮ่องกงแท้ๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ขับรถอะไรนะครับ แล้วก็การทำงานภายในทีมเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เราต้องเกริ่นก่อนนะครับ ว่าเวลาเราไปที่สนามแข่งเนี่ย แน่นอนว่ากีฬาแข่งรถมันไม่ได้แข่งคนเดียวอยู่แล้วนะครับ มันต้องทำงานกันเป็นทีม ถ้าเพื่อนๆนะครับ เวลาไปสนามแข่งเนี่ย อาจจะนึกว่าเฮ้ยเราหิ้วหมวกกระโดดขึ้นรถขับเลยใช่ไหมเหมือนในเกม จริงๆ process เนี่ยมันมีเยอะกว่านั้นมากนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการสื่อสารนะครับ กับทางทีมช่างนะครับ หรือว่าเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็น process ง่ายคือแนะนำตัวนั่นแหละนะครับ แล้วก็เรียนรู้รูปแบบการทำงานนะเขาว่าโอเค ตอนนี้เรากำลังจะลงไปขับขี่อะไรนะครับ แล้วโอเค เราต้องการข้อมูลอะไรจากเขาบ้าง เขาต้องการข้อมูลอะไรจากเราบ้างนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อให้หนึ่งเลยนะครับ ผู้ขับขี่ต้องมีความปลอดภัยนะเพราะแน่นอนว่าเราเนี่ยใช้ความเร็วในการขับขี่ในสนามเนี่ยสูงกว่าการขับรถจริงบนถนนอยู่แล้วนะครับ แน่นอนว่ายิ่งเรารู้ข้อมูลเยอะเท่าไหร่นะครับ เป็นข้อมูลที่ถูกนะ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ เราก็ยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นนะครับโอเค หรือถ้าเรายังได้ข้อมูลไม่มากพออยากได้ตรงไหนเพิ่มอะไรเงี้ยก็อาจจะค่อยๆลองสอบถามหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกับทาง engineer ดูนะครับแต่หลักๆเนี่ยข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ก็อาจจะดูว่าเราใช้ยางอะไรนะครับ แบบง่าย ๆนะครับ เพราะว่ายางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ติดพื้นถนนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเราไม่รู้ว่ายางใช้อะไรสมมติเขาใส่หน้ายี่ห้อหนึ่งหลังยี่ห้อหนึ่งเป็นไง ทุกคนทะเลเนี่ยครับนะก็อาจจะทำให้การขับขี่เนี่ยเกิดข้อผิดพลาดได้สูงนะครับผ้าเบรกใช้อะไรนะครับจานเบรกอะไรอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ระบบคันเร่งเป็นยังไงเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับคลัตช์เป็นยังไงเกียร์กี่เกียร์นะครับสับเกียร์รอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เราควรต้องรู้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้อะไรตรงนี้เลย แน่นอนว่าเราไปขับรถเขาหรือขับคันไหนๆนะครับ พังแน่นอนนะครับโอเค ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เราก็จะถึงทางสนามแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเราเนี่ยจะขับรถรุ่นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อม ๆ กันที่สนามพีระนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ารถที่เราจะทำการขับขี่เนี่ยเป็นรถอะไรนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เราเดินทางมาถึงที่สนามพีระเซอร์กิตแล้วนะครับ ก็อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเป็น pit ที่เป็นของทีม Perfect สิบ นะครับ แล้วก็ซ้ายมือผมเนี่ยก็คือ
นะครับคุณเบนครับครับ
อ่าเจ้าของทีม Perfect สิบ นะครับ แล้วก็เจ้าของรุ่น อาร์ ซี ที Academy นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาให้รู้จักว่าทีม Perfect สิบ เนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็รุ่น อาร์ ซี ที Academy เนี่ยมันคือรุ่นอะไร ถ้าถ้าใครที่อยากมาแข่งเงี้ย สามารถมาแข่งในรุ่นนี้ได้ไหม แล้วมันแข่งกันกี่รอบอะไรยังไง เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตให้เจ้าของทีมกับเจ้าของรุ่นนะครับ อธิบายก่อนนะครับอ่ะ
โอเคสวัสดีครับโอเค Perfect Ten นะแต่จริงๆนะจะเอ่ออยู่เมืองไทยหลายปีแล้วก็หลายปีแล้วครับครับห้าปีแล้วก็มีแล้ว
ห้าปีครับ
เอ่อทีมเราแล้วก็มีโกคาร์ทนะ
โกคาร์ท
มีมอเตอร์ไซค์
มอไซค์
กับรถยนต์
รถยนต์
สามอย่างโอเคเอ่อทีมเราแล้วก็มีเป็นต่างชาติเป็นเยอะกว่า
ครับ อืม
ต่างชาติเยอะกว่าแล้วมีทีม
มาจากประเทศอะไรครับอาเบน
มีมาเลเซีย
มาเลเซีย
ฮ่องกงมาเก๊าจีนไต้หวัน
ฮ่องกงมาเก๊าจีนไต้หวัน
เอ่อสิงคโปร์
โอเค
ก็มีหมดใช่มีมีมีทุกชาตินะ
กัมพูชา
กัมพูชายังไม่มีล่ะเขามาไม่ได้อะตอนนี้
<laughs> อ๋อไม่ได้โอเคล้อเล่นล้อเล่น โอเคครับมาเบนต่อครับ
เออ แต่ welcome นะ welcome เขามาแล้วถ้ามีนะโอเคจริงๆนะเอ่อทีมเราแล้วเป็น อาร์ ซี ที เกี่ยวกับที่ทำไมผมก็เป็นทำเกี่ยวกับที่ อาร์ ซี ที นะหนึ่งก็เป็นต่างชาติเยอะบางทีต่างชาติ
อือฮึ
culture ก็ไม่เหมือนไทย
อืม
นิดหน่อย ใช่กับอ่าเขาไปขับขี่ก็ไม่เหมือนกันเขาไปขับขี่ก็มาจากต่างประเทศ
อืม อือฮึ
ผมก็ต้องรู้เขาว่าใบขับขี่ผ่านไหมเขาก็
อืม
A ก็ B ก็ C
อือฮึ
แต่ อาร์ ซี ที แล้วมีหลายรุ่นหนึ่งก็มีอ่าผู้หญิง Lady Class
อ่า Lady Class
ตอนนี้ Lady Class มีแปดคนอยู่แล้ว
อือฮึ
อ่าก็มีพันห้าซีซี
ห้าสี่สี่
กับ over พันห้าด้วย
โอเวอร์พันห้าอ่า
อ่าสามอย่างใช่
มีสามคลาส
ครับ อ่าสามคลาสถ้าอยากมาแข่งนะ แต่ต้องแบบว่าต้องทำทำเป็น
อืม อืมขับเป็น
ต้องเขามีใบขับขี่ แต่ว่าไม่ไม่มีใบขับขี่ก็ได้แต่ว่าต้องมาซ้อมก่อน
อ่ามีแบบแข่ง อืม
ถ้าซ้อมแล้วโอเคแล้วก็ไปแข่งได้
ถ้าก็คือถ้าถ้าเรียนแล้วซ้อมผ่านแล้วก็ไปออกใบขับแข่งมาจากดยสท
ใช่ อืม ใช่ถูกต้องใช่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 แต่ต้องพี่ช่วยนะ
อ่า โอเค อ่าเข้าใจเข้าใจ
เพราะพี่ก็ช่วยช่วยเป็นซ้อมถ้าซ้อมเสร็จแล้วถ้าโอเคนะแต่จริงๆนะยากไหมแต่ไม่ยากแต่ต้องตั้งใจ
โอเค อืมนะครับ
อ่าจะแข่งรถแล้วไม่ใช่บอกว่าเอาเร็วอย่างเดียว
อืม
ที่แรกปลอดภัย
นะครับ
ใช่ปลอดภัยกับ enjoy
โอเคได้ไปขับแข่งแล้วก็เสร็จแล้วก็มา
อ่า
ถ้าจะเริ่มมาเริ่มอ่ะก็มามารายการนี้
มาแข่งได้ละ อ่ามามาขับได้ละก็ก็จริงๆนะถ้ามือใหม่นะก็ขับ อาร์ ซี ที กับ สี่สิบสี่ ก็โอเคก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
อ่าใช่ก็ก็อ่าถ้าปลอดภัยผ่านอาจารย์อาจารย์บอกว่าโอเคเราเอาไปทำใบขับขี่
อืม
ทำใบขับขี่ต้องรู้แล้วเขา แข็งดีแล้วโอเคแล้วเวลาโอเคแล้ว
อืม
ก็ผ่านที่ สี่ สี่เจ็ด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 อะไรอะไรทุกอย่าง ยี่หกห้าก็ได้
อ่าอี
อ่า
หกห้าคือขับเป็นแบบ endurance
ใช่ใช่หกสิบห้านาทีใช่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 
หกสิบห้านาทีต่อเนื่อง โอเคก็เป็นก็เป็นอีกครับเป็นอีกคา career หนึ่ง
ครับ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 
ครับแล้วมา อาร์ ซี ที เนี่ยขับกี่รอบครับมีซ้อมมีซ้อมกี่รอบมี qualify กี่รอบ
อ่าโอเค เขาเป็นอย่างนี้ อาร์ ซี ที และก็เหมือน เอฟ ไอ เอ เหมือนกัน
อืม
ก็มีวันหนึ่งเป็นสอง
วันหนึ่งซ้อม
อ่าวันหนึ่งนะอีกวันหนึ่งนะเป็น qualify
อืม
เราได้ qualify qualify เสร็จแล้วก็เป็น heat one
อ่า
heat one heat one เสร็จแล้ววันอาทิตย์เป็น final
อ๋อก็คือวันเสาร์แข่งรอบหนึ่งวันอาทิตย์อีกรอบหนึ่งวันละกี่รอบครับ
ใช่ เอ่อ ต้องดูสนามไม่เหมือนกัน ถ้าเหมือนกับพีระพีระน่าจะเป็นเอ่อแปดรอบถึงสิบรอบ
อ่าฮะแปดถึงสิบรอบ
สิบรอบถึงสิบสองรอบแต่แล้วแต่ใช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 ่แล้วแต่ไปว่าอ่าจังหวัดไม่เหมือนกันไปว่าก็
โอเค ครับ โอเค อ๋อก็มีก็มีสนามมีมีทั้งพีระมีทั้งบุรีรัมย์
สนามไม่เหมือนกัน พีระ บุรีรัมย์ เคเคซี
ก็คืออาเบนไปหมด
ออกไปหมดแล้วใช่ไปหมดแล้ว
แล้วผมถามอีกนิดนึงรถในรุ่นเนี้ยความยากเนี่ยมันมีรถกี่คันครับในรุ่นของอาเบน
อ่าคอยกที่สุดเป็นยี่สิบกว่าคันทีมเรา
ยี่สิบกว่าคันก็คือถ้าถ้าใครอยากมาแข่งเนี่ย
ใช่
คุณไม่ได้ขับคนเดียวแน่นอนคุณจะขับกับเพื่อนๆร่วมๆแข่งยี่สิบคันถูกต้องไหม
อ่า
เขาเขาก็คือจะมีผู้เข้าแข่งขันเนี่ยยี่สิบคน
ใช่ใช่คนละคัน
อ่า คนละคัน
ไม่ไม่ไม่ใช่คันเดียวสองสามคนไม่ใช่
อ่าคนละคัน
คนละคัน
sprint race เป็น
คนละคัน
sprint race
ใช่ผมก็ต้อง set up ของเขาอ่ะแต่ทุกคนขับก็สไตล์ไม่เหมือนกัน
อ่า อืม
ใช่ไหมผมก็ต้อง set up ของเขาเป็นว่าอ่าเขาชอบอะไร
อืม
บางทีบางคนก็ชอบเบรกแรงหน่อย
อืม
บางทีก็ชอบเบาหน่อย
อืม
อ่าบางทีชอบนิ่ม
อืม
ทุกคนก็ไม่เหมือนกันก็ set up ให้เขา
ราคาเหมือนกันไหม
อ่าราคาก็เหมือนกัน
ราคาเท่ากันเลย
ราคาเท่ากัน
ให้เลือกเอาแรงเบา
อ่าใช่ทำไมทุกคนอ่ะไม่เหมือนกันนะทุกคนขับไม่เหมือนกันจริงๆ
อืม
อ่าบางทีชอบชุกแข็งแข็ง
อา
บาง่ทีชอบนิ่มๆ
อ่า
อ่าบางคนชอบเบรกแรงแรงก็แล้วแต่แต่ว่าเขา ชอบอะไร ยังไงก็ต้องผ่านอาจารย์ กับต้องผ่านช่างใหญ่ก่อน
อืม
เขารู้แล้ว เขาขับไหวก็เบา
อืม
ถ้าโอเคแล้วก็ให้เขาทำให้เขา
อืม
ใช่
โอเค แล้วทีเนี้ยไอ้โช้คอะไรนะโช้คนิ่มๆแข็งๆเนี่ยใช้ของยี่ห้ออะไรอยู่อะเบน
อ่าตัวนี้เป็นใช้อยู่คิโต้คิโตเวเซ่ง
อ่าอาเบนเอาเข้ามาเอง
อ่าขายด้วย
เออขายด้วย ขายเองใช้เองอันนี้ช่วย tie-in ช่วย
ใช่
tie-in ให้ช่วย tie-in ให้
อ่าจริงๆแล้วโรงงานเป็นอยู่ที่ไต้หวัน
ไต้หวันอ่ะ
อ่าอยู่ที่ไต้หวันแต่โอเคล่าก็ราคาไม่แพง ก็ แข่งรถแล้วต้องทุกอย่างก็ไม่แพงก็คุณเล่นเยอะ
อ่าฮะ
พอทุกอย่างก็แพงแพง ก็เขาไม่ไหว
โอเคเข้าใจแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงวิ่งพัฒนา
ใช่ นะ
development อยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะออกขายภายในปีนี้
อ่า ได้
โอเค
ได้ได้ได้ปีนี้ต้องช่วยนะ ต้องช่วยขับนะ
ได้ได้ครับได้โอเคทีนี้อันสุดท้ายละผมขับรถอะไร
ต้องช่วยขับต้องช่วยขับครับ อ่า
ผมมาเนี่ยผมขับรถขับซี
ซี แอล แซด ซี แอล แซด
อาร์ แซดโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ซี แอล แซด ก็ซี แอล แซด เป็นอ่า
อ่า
ไม่ใช่ทุกคนก็ขับได้ก็รู้เลยแล้วก็
อ่า
อ่าแต่ไม่ใช่ทุกคนก็ขับได้เป็นถ้าเป็นอาจารย์น่าจะขับได้นะ
<laughs> เดี๋ยวลองดูครับ
ครับ
โอเค
โอเค
โอเคได้ครับ ก็เดี๋ยวอาเบนก็แนะนำแล้วว่าเดี๋ยวผมอะวันเนี้ยไปขับ ซี อาร์ แซด
ครับ
ก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยอาเบนจะไปกินข้าว
ใช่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 
แล้วเดี๋ยวกลับมาส่วนผมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรถกันกับทาง N Race Engineer คือพี่เบนซ์ให้พาแนะนำดูรถต่างๆกันเลยเดี๋ยวเราไปดูรถกันครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่เบนซ์นะครับเป็น
ครับผม
Race Engineer ประจำทีม Perfect สิบถูกต้องไหมพี่
ครับผม
ก็ดูแลรถกี่คันพี่
ก็ราวๆสิบห้าถึงยี่สิบแล้วแต่สนามครับ
โอ้โคตรโหดนะครับ ก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็พอดีอาเบนบอกแล้วว่าวันนี้ขับรถคัน ซี อาร์ แซด นี้นะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวอาจจะให้พี่เบนนะครับ แนะนำเหมือนว่าสมมติผมเป็นคนที่มาขับใน อาร์ ซี ที Academy เลย
ครับ
ว่ามาแล้วเนี่ยจะได้คำแนะนำอะไรไปบ้าง อ่าเดี๋ยวให้พี่เบนพาแนะนำเลยอ่ะ
อืม อ่าได้ก็อันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของรถที่จะใช้แข่งขันนะครับซึ่งถ้ามาเข้าร่วมเนี่ยเราก็จะมีรถให้พร้อมขับก็คือช่วงล่างเครื่องยนต์เกียร์ระบบเกียร์อะไรเงี้ยก็คือเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
basic ที่ควรจะมีในในรถแข่ง
โอเค เปิดเครื่องดูได้ไหมพี่มาเลยเปิดเลยมาอ่ะ
ได้ครับผม
โอเค โอเค
อ่าก็ อันดับแรกเครื่องเครื่องยนต์ก็จะเป็นพันห้าเดิม
อืมครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีระบบเอ่อลิ้นนิดหน่อยเพื่อเพื่อให้แรงม้ามันอยู่ rate ประมาณร้อยสามสิบ
เครื่องเดิมกล่องเดิม
ใช่ เครื่องเดิมกล่องเอ่อเป็นกล่องกล่อง อี ซี ยู แต่ง standalone
แต่โหลด
ใช่กล่อง standalone แล้วก็มีระบบเกียร์ก็จะมี limited slip ซึ่งต้องจำเป็นอยู่แล้วมีทุกคันนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ค่อนข้างจะเดิมหมดครับพวกแท่นเครื่องอะไรก็จะมีของแต่งบ้าง
มีเอ บี เอส ด้วยเนี่ย
เอ บี เอส ยังอยู่ใช่แต่แต่มันไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้ใช้แล้ว
โอ้โห เบรกไปเลย เอาออกอีก
แค่แค่เป็นตัวกระจาย
โอเค
ตัวกระจายแรงเบรก
โอเค เข้าใจ
<laughs> ใช่ ครับผมเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะก็คือเน้นเหนียวเน้นทน เน้นว่าเราขับเอาทักษะแล้วก็ขับเอา experience
โอเคครับ
ใช่ครับ
อ่ะ เครื่องเกียร์ประมาณนี้ ต่อไปดูช่วงล่างกันไหม
อ่าได้ครับ
มาปุ๊บได้ยางอะไรได้เบรกอะไร
ยางก็จะมีตั้งแต่เขาเรียกว่าเอ่อ semi slick ดีกว่า hard เขาเรียกว่ายาง hard แล้วกันเนาะ
อ่าครับ
มียาง hard ยาง medium ยาง soft อันนี้แล้วแต่สถานการณ์
ครับ
ใช่ ส่วนยางยางก็แล้วแต่รุ่นการแข่งขันที่ลงด้วย
ปกติเข้ามาเนี่ยได้ได้เป็นยางอะไรพี่
เอ่อยางจะมีสองสเปค จี ที Radial
อ่าเป็น จี ที Radial
กับเอ่อ Toyo อาร์ แปดแปดแปด
อ๋อแต่
ใช่
ใช้ของดีอยู่นะ
ใช้ของดีครับ เราปลอดภัยแล้วก็ผ้าเบรกก็แน่นอน Nexzter
ใช้เป็น Nexzter
Nexzter ครับ แล้วก็ส่วนโช้คเนี่ยก็จะเป็นของทางสปอนเซอร์ใช้ยี่ห้อ
ครับ
Kido
กิโลโช้คกี่
Kido
way
เป็น two way ครับ
อ๋อเป็น two way
two way Kido ใช่ครับ
โอเคได้ครับอ่ามีพาไปดูอะไรต่ออีกไหมพี่
ก็ระบบทั่วไปของรถก็จะเป็นระบบความปลอดภัยนะฮะทั่วไปที่มีถังดับเพลิง สวิตช์ตัดไฟ switching เอ่อ belt เบาะพวงมาลัยที่ตามมาตรฐานของรถแข่งที่ควรจะมีเท่านั้นใช่ครับ ก็คือ safety แน่นอน
โอเคครับ
ใช่ครับ
โอเค
อ่า
เสร็จแล้วเราต้องทำอะไรกันต่อไหมพี่
ก็จริงๆก็เดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันเนาะ
โอเค
ไปซ้อมกันไปอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราถูกใจรถคันไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยอ่าฮะเพราะเรามีรถหลากหลายรุ่นไม่ได้มีแค่เตียแต่
งั้นเดี๋ยวดูดูอีกสักคันไหมพาไปดูอีกสักคันไหมมีคันไหนแบบแนะนำเลยไหมสมมติอันนี้แบบเริ่มต้นแล้วใครมาเริ่มต้นประมาณนี้
ได้ครับได้ อ่า อันอันนี้อันนี้เขาเรียกว่า advance ขึ้นมานิดนึงอ่าถ้าเริ่มต้นจะเป็นพวกพันสอง
อันนี้ advance เหรอ อ่าโอเคเอาไปดูดู
อ่าเนี่ย Swift Swift
เริ่มต้นก็ได้อ่ะดูเริ่มต้นโอเค
อ่าเริ่มต้นอาจจะเป็นพันสอง Swift บี
อันนี้คือ Suzuki Swift
โอ ใช่อันนี้จะเป็น Suzuki Swift
โอเค
ก็มันก็จะประมาณกันก็คือเครื่องยนต์เดิม rate แรงม้าของพวกนี้ก็จะอยู่ประมาณไม่ข้าม เก้าสิบ
อ่าประมาณเก้าสิบถึงร้อยบวกลบ
ใช่แล้วก็เกียร์ก็มี Limited Slip
ครับ
ช่วงล่างโช้คก็จะเป็นของเหมือนกัน เป็นของ Kido อ่าผ้าเบรกก็
เป็นกิโด
Nexzter
ครับ
ใช่ ระบบความปลอดภัยเท่ากัน
คือเริ่ม เริ่มต้น advance แล้วแบบระดับสูงไหมพี่
เออก็ก็จะมีพวกเป็นรถเริ่ม modify อย่างเช่นเอ่อ เอฟ ที แปดหก
มีแปดหก
อ่า เอฟ ที แปดหก ก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่า
อ่า
Advanced ขึ้นมาอีก แล้วก็รถพวก modify เครื่องใช่
มีแปดหกไม่ขับ โอเค
พวก อี จี เอ่อเครื่องแรงๆ สองร้อย แรงม้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อี จี
ใช่
อี จี คันไหนพี่คันนี้
อ๋อจะถ้าถ้าคันนี้จะร้อยห้าสิบถ้าคันนั้นสองร้อย
คันนี้ไม่ได้คันนี้ โอ้โหมีถึงสองร้อยม้าเลยนะ
ใช่ มีถึงสองร้อยครับใช่
โอเคสุดยอดก็มีให้เลือกคัดสรรครบ
ครับผม
นะครับโอเคของเราประมาณร้อยสามสิบเดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้ขนาดไหน
อ่า
โอเคได้ครับแล้วเดี๋ยวถัดไปก็ซ้อม
ซ้อมกัน
ซ้อมกันโอเคมาซ้อมที่นี่สมมติวันนี้วันศุกร์ต้องเสียอะไรบ้างไหมพี่
ก็วันศุกร์ก็ถ้าถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่ในแพ็กเกจที่เราเข้ามาเข้าร่วมนะก็จะไม่เสียอะไรเลยเราก็จะรวมหมดแล้ว
อ่า โอเคไม่เสียอะไรเลย โอเค
ใช่แต่ปกติก็คือถ้าเรามาซ้อมวันศุกร์แล้วก็มาแข่งวันเสาร์ก็เป็นราคาจ่ายตามรายการ
อือฮึ
ค่าซ้อมพันห้าค่า race สามพันห้า ใช่
โอเค ได้ครับ โอเค แล้วอย่างนี้ต้องซ้อมไหมพี่วันนี้
ก็ทำความรู้จักกับรถ
ต้อง
ก็อย่างดี
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราไปเสียพันห้ากันครับ ได้หนึ่งน้ำเอ้ยหนึ่งรอบ
รอบ <laughs> ได้ทั้งวันได้ทั้งวัน
หนึ่งรอบล้อ ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ ได้หนึ่งรอบอ่ะ
ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการซ้อมรวมๆ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะทำการ qualify แล้วก็แข่ง
ครับสองวัน
โอเค ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเราเราไปดูบรรยากาศกันเรื่อยๆ โอเค ขอบคุณพี่เบนครับ